มาเป็นแพ็กเกจเลย
ที่เป็นเวลานี้เป็นกันทั้งบ้านทั้งเมืองไป
ครับ
ไปที่ไหนไม่เจอ ในหมู่บ้านไหน ที่ไม่มีสองโรคนี้ไม่มีเอา
เป็นไปไม่ได้ที่
ใช่
บ้านไหนไม่มีใช่ไหมคะบ้านไหนที่ไม่เป็นเป็นไปไม่ได
หมู่บ้าน หมู่บ้านไห้นที่ว่าไม่มีสองโรคนี้เป็นไปไม่ได้
อ่า
อ๋อ
อย่างที่เราไปสัมภาษณ์มาหลายที่ใช่ไหมน้องวิว่า
ใช่ก็มีแต่เบาหวานแล้วนะ
โรคเบาหวานเนี่ย
ความดันคอเลสเตอรอลอะไรพวกเนี้ย
รักษาไม่หายด้วย
เออ
ใช่ไหมฮะ
อะทำไมทำไมแผนปัจจุบันเขามองว่ารักษาไม่หายค่ะแต่ทำไมอาจารย์บอกว่ารักษาหายค่ะ
คือก็คิดต่างกันเนี่ย
อืม
เออ
วิธีคิดแต่ยกตัวอย่างง่ายๆอย่างเบาหวานเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ผมก็บอกตรงๆว่า โบราณเขาก็มีตำรับยามาแล้วเขาเรียกมัทุเมโห
มะ
อืม
ทุเมโห
เออแปลว่า ยาแก้โรคเบาหวานแต่นี้เรามาสังเกตว่า เวลาใช้ยาพวกนี้นะ
ครับ
มันได้ผลมั่งไม่ได้ผลมั่ง
อืม
หายมั่งไม่หายมั่ง
ครับ
ค่ะ
ยืนยันไม่ได้ไง
อ๋อ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่างบางคนเนี่ย ไปใช้ยาปัจจุบัน แล้วไปใช้ร่วมกันตอนนี้บังเอิญในสมุนไพร ที่ใช้เนี่ยมันไป synergy กับยาปัจจุบันมันก็ลดน้ำตาลลดได้ดีแต่ปรากฏว่า เดี๋ยวมันก็เป็นขึ้นมาอีก
อ๋อ
ผมก็เลยมาค้นคว้าว่ามันเกิดอะไรขึ้น สำหรับคนที่เป็นโรคเบาหวานผมก็ไปเจอ
ครับ
เอ่อเนี่ยตรงนี้ต้องอาศัยตำราฝรั่ง
อื
อืม
ม
ฝรั่งมัน พวกโดยเฉพาะยิ่งในแพทย์รัสเซียเนี่ยเขายืนยันเลยว่า
ครับ
โรคเบาหวานเนี่ยไอ้น้ำตาลกลูโคสในเลือดของคนเป็นโรคเบาหวานมันเป็น foreign body หรือเป็นสิ่งแปลกปลอมร่างกายมันไปใช้ไม่ได้
ครับ
ค่ะ
ร่างกายถึงได้ทรุดโทรมลงนะแล้ว
อ่า
ค่ะ
เป็น
ไม่ใช่ว่าไม่มีน้ำตาลมีน้ำตาลอยู่ใช้ไม่ได้
ใช่ น้ำตาลเอาไปใช้ไม่ได้ร่างกายไปใช้ไม่ได้เพราะสมอง
ค่ะ
ครับ
คนเราเนี่ยจำเป็นต้องใช้น้ำตาล มนุษย์เราเนี่ยแป้งน้ำตาลไขมันเนี่ยมันเป็นพลังงานสำหรับ มนุษย์เรา ถ้าไม่มี แป้งน้ำตาลไขมันเนี่ยเราจะไม่ ทุกวันเนี่ยอย่างพวกคุณอย่างพวกเราเนี่ยมานั่งไม่มี
ครับ
ไม่มีกำลังงานทำงาน
ใช่
เพราะฉะนั้นพอคนเป็นเบาหวานปั๊บมันจะถูกตัดตรงนี้ออก
อืม
อืม
ทำให้ร่างกายทรุดโทรมพอทรุดโทรม
ไม่มีพลังงานใช้
พอพอทรุดโทรมปั๊บก็อยากกินนู่นกินนี่ทั้งวัน
ครับ
ค่ะ
พอกินเข้าไปมันก็ไปสะสม ให้กลูโคสเนี่ยในเลือดมากเข้าจนกระทั่ง เวลาไปตรวจเลือด เอช บี เอ วัน ซี เนี่ย
ครับ
มันจะสะสมนะ ใน เฮโมโกลบินเนี่ย
ครับ
สูงตั้งแปดตั้งเก้า
อ่า
ก็เพราะตรงนี้
ครับ
ตอนนี้ยาของผมนี่ ที่ค้นคว้ามาเนี่ยบอก
ครับ
ตรงผมมาจับตรงนี้ได้
อืม
เพราะมันมีสารอยู่ตัวเรียกสารอย่างตอนนี้เป็นตัวนี้มันเป็นตัวที่ ไป เวลาเรากินแป้งน้ำตาลไขมันเป็นกลูโคสเนี่ย
ครับ
มันจะไปทำให้ไอ้กลูโคสเนี่ยเป็น
อืม
พวกเด็กโคส ซูโครสที่เป็นสองโมเลกุลเนี่ย
ครับ
แปลงเป็นไกลโคเจนเก็บไว้ในตับในกล้ามเนื้อได้
อืม
แล้วมันถึงได้ คนเราธรรมดาถึงไม่ น้ำตาลในเลือดมันถึงไม่สูง
อ๋อ คือหมายว่าตำรับยาของคุณหมอเนี่ย รักษาโรคเบาหวานได้แบบหายขาดด้วย
เราไม่อยากจะใช้ทำให้ขาดเรียกว่าหายแบบยั่งยืนดีกว่า
หายยั่งยืนเลย
คือวิ่งว่าไม่เป็นเรื้อรังไม่เป็นเรื่อยๆดีกว่า
ใช่ใช่
อ่า
คนที่มากินยาเบาหวานผมเนี่ยถ้ากินหลังจากหกเดือนมาแล้ว ถึงมาเป็นมาสิบปีแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
การคุมอาหารจะลดลงได้ไม่ต้องเข้มขัดมาก
ครับ อืม
เพราะว่ายายาเราเนี่ยมันจะไปทำให้กลูโคสเนี่ย
อืม
ไม่ไม่ไปสะสมในเม็ดเลือด ไม่ในเฮโมโกลบินมัน
ครับ
เรามีวิธีพิสูจน์คือ ปกติแล้วในเวลาเราตรวจ
ครับ
อดเข้าน้ำแปดชั่วโมงที่เราตรวจแบบ H S V นะฮะ C วันเนี่ย C
ค่ะ
C C C วัน A เนี่ยนะ
ครับผม วิธีตรวจ เบาหวานเนี่ยนะ
เมื่อวานที่ไปอดเข้าน้ำแปดชั่วโมงเนี่ย
ครับ
ค่ะ
เขาจะตรวจการเคลื่อนกลูโคสในเลือด ถ้าคนไหนส่วนมากหมอยาปัจจุบันจังเก่งก็ ได้ หกจุดแปด
ครับ
นะยาลดเหลือสี่ห้าไม่มีเพราะถ้าถ้าของเขาลดเหลือสี่ห้าเนี่ย น้ำตาลในเลือดที่เจาะไปดูจะต่ำผิดปกติกลายเป็น hypoglycemia กลายเป็นน้ำตาลผิดปกติ
ครับ
แต่ยาเราไม่เป็น
อ๋อ
น้ำตาลในเลือดเรายังร้อยยี่สิบแต่ว่า เอช บี เอ็ม เราเหลือสี่ได้ มันแสดงว่า น้ำตาลในเลือดเนี่ยมันไม่ไปไม่ใช่ของแปลกปลอมในร่างกายมันไม่ไปเคลือบไอ้เฮโมโกลบินไง
อ๋อ
ตรงนี้เป็นการชี้เห็นว่ายาเราเนี่ยหายขาดได้
นี่คือความแตกต่างของยา
ครับ
ใช่
แผน
ใช่ อันนี้คือ marker นี่
ปัจจุบันกับ
อ่า
ผมเรียกเนี่ยทางเราเรียกว่า marker
เรียก
อ๋อ
วัดผลได้
สำหรับ บ่ง ชี้
วัดผลได้
วัดผลได้
ใช่
ว่ามันดีขึ้น
สำหรับบ่งชี้ไง
ครับผม
ค่ะ
ว่ามันหายจริงไม่หายจริง
อืม
ซึ่งยาปัจจุบันทำไม่ได้
ครับ
ตรงนี้
ค่ะ
โรคเบาหวานหรือโรคเรื้อรังอื่นๆใครที่ไม่เคยป่วย ก็คงไม่รู้ซึ้งถึงความทรมานทั้งร่างกายและจิตใจ แต่อาจารย์สุรพรรณบอกว่าสามารถรักษาให้หายอย่างยั่งยืนได้ ใครที่ป่วยเป็นโรคเกาต์ หรือโรครูมาตอยด์ช่วงหน้าห้ามพลาดเลยครับ
และนั่นคือสุขแท้จริง ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
สนับสนุนโดย น้ำมันมะพร้าวบีบเย็นตราปาริสุทธิ์ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ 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 ห้า หนึ่ง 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 น้ำมันธรรมชาติสำหรับประกอบอาหารตราโคโค่แคร์ เค วาย เค Alkaline Water Change Your Water Change Your Life แผ่นบำบัดเท้าหนูแพดฟุตแพด ศูนย์ สอง สอง เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า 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 นอกจากโรคเบาหวานที่อาจารย์สุรพรรณได้แนะนำวิธีการรักษาในช่วงที่แล้วครับ ยังมีโรคเรื้อรังอีกหลายโรคที่อาจารย์สุรพรรณบอกว่า สามารถรักษาให้หายได้เช่นกันครับ โรคหนักๆโรคยากๆรูมาตอยด์ อย่างเงี้ย
มะเร็งอะไรอย่างเงี้ยอืมแต่ละโรค
จริงๆแล้ว พูดถึงรูมาตอยด์เนี่ย
ค่ะ
ฝรั่งมันเขียนตำราไว้ตั้งสามสี่เล่ม
ค่ะ
ครับ
มันมันทั้งหมดมีแปดลำดับชั้น
ค่ะ
รวมทั้งเก้าด้วยเนี่ย
อืม
ของตรงถ้าเราแตกฉานในเรื่องรูมาตอยด์เนี่ย
ค่ะ
เราจะรู้ถึงเรื่อง เอส แอล อี มันโยงกัน
ครับ
อ๋อเหรอคะมัน
ถ้ามันโยงถึง
มันโยงกันหมด อย่าที่อาจารย์บอกว่ามีทั้งรูมาตอยด์มีทั้งเกาต์มีทั้งเอสวีมันเหมือน
อืม
มันโยงถึงกันไง
อ๋อเหรอคะ
คนที่เป็นรูมาตอยด์นานๆเนี่ย โรค เอส แอล อี มันก็ถามหา
ครับ
เหรอคะ
เพราะว่า ร่างกายมันเกิด สิ่งแปลกปลอมขึ้นในร่างกาย
ครับ
นะ
ค่ะ
พวกไฟเบอร์คือสิ่งแปลกปลอมเราจะต้อง ดูต้นเหตุของโรคว่ามันเกิดจากอะไรยังยัง
ค่ะ
ยังเกาจริงๆเนี่ยรักษาไม่ยากผมใช้ยาตัวเดียวก็รักษาได้แต่รูมาตอยด์เนี่ย
ครับครับ อืม
เราต้องใช้ยาถึงสามสี่ตำรับ เอามาช่วยกัน
อ๋อ ครับผม
อ่ะ พูดถึงเรื่องของ เกาต์ทำไมอาจารย์บอกว่า เกาต์มันถึงรักษาง่ายกว่ารูมาตอยด์ล่ะ
เพราะมันเป็นไอ้ ผลึก ใช้เข็มในโมโนโซเดียมยูเรตจับตรงนี้
ค่ะ ค่ะ
พอเรากินเข้าไปหายมันก็หายไปเลย
อ๋อ
อ่า
ไม่กลับมันไม่กลับมา
แค่นี้เอง อ๋อเหรอคะแต่ถ้ารูมา
อืม
แต่รูมาตอยด์มันเป็นพังผืด
ตอยด์นี่
มาจับ เป็น กลายเป็นโอ้โห โป่งพองเลยตามข้อในพวกพังผืดมันจับมากมาจนทำให้กระดูกอ่อนเนี่ยมัน
ค่ะ
สึกหรอหมด
ค่ะ
ครับ
โอ้โหจะฟื้นฟูให้มันหายยาก
อาจารย์บอกว่าตอนแรกก่อนเข้ารายการอาจารย์บอกว่า มันรักษายากมันเป็นน้องๆมะเร็งเลยใช่ไหมคะ
มันมันไม่ใช่มะเร็งนะแต่ว่า
ค่ะ
มันสร้างเซลล์ผิดปกติแต่ไม่ใช่มะเร็ง
เออ
ครับ
อืม
อ่าแล้วอย่างนี้ถ้าเราพูดถึงมะเร็งนะครับ
เออ
มะเร็งนี่เซลล์มันผิดปกติแล้วมันก็
ค่ะ
เป็นเซลล์ร้าย
ค่ะ
เซลล์ร้ายนี่ก็คือมันจะไปทำให้ เซลล์ดีตาย กลายเป็นเซลล์ร้ายหมดทั้งร่างกาย
อืมมันก็ค่อย
อ่าครับครับ
คือเซลล์ทุกเซลล์กลายเป็นมะเร็งตามมันได้หมด
กินไปเรื่อ ค่ะ
ถ้า โรคมะเร็งนะ แต่รูมาตอยด์ไม่ใช่หรอก
ค่ะ
มันเพียงแต่มีเซลล์ผิดปกติ ไฟเบอร์ขึ้นมาเยอะ มันก็ทำให้
ค่ะ
ปวดข้อปวดเข่าเดินไม่ได้ขาโก่งนิ้วงออะไรนั่นนะ
มาตอยนิ้วจะบิด
มันก็ทรมานมาก
จะ
ผิดธรรมชาติ
ผิดรูปหมดเลยนะ
ใช่
ใช่ไหม
มันก็ทรมานมาก
ครับ
ค่ะ
แต่ว่ามะเร็งนี่ตายแน่ๆ
อ่า
อ้าว
เอาไม่มียารักษานะแต่ผมมียา
งั้น เอาเหรอคะ
แล้ว
คือหมายความว่าถ้าผมเป็นมะเร็งเนี่ยผมทานเนี่ยยาตำรับยาของคุณหมอเนี่ยจะทำให้เซลล์มะเร็งผมฝ่อไปเลยหายไปเลย
คือ ใช่ ใช่
ตำรับยาของอาจารย์สามสิบตำรับเนี่ยถ้าสมมติว่าเป็นมะเร็งเนี่ยอาจารย์จะใช้ตำรับไหน
คือเราเรามีอยู่สามตำรับยามะเร็งเนี่ยนะฮะ
คะ ค่ะ
คือ ยามะเร็งนี่มันแก้พวก abnormal cell ยาตำรับนี้แต่ว่า
ครับ
ยา อีกตัวนึงก็มัทธานี่เราจะแก้เกี่ยวพวกมะเร็งในต่อมน้ำเหลืองกับมะเร็งในสมอง
อ๋อ
อืม
สาเหตุที่บอกตรงๆทำไมมันต้องใช้ยาต่างกัน
อ่าทำไม
ครับ
ทำไมใช้
อะคะ
ยาตำรับมะเร็งไม่ได้
อ่า
ครับ
เพราะว่า ถ้ามันเป็นที่กล้ามเนื้อหรือพวก squamous cell อะไร ในกระดูกอะไรพวกนี้นะ
ค่ะ
ครับ
มันจะเป็นเซลล์ที่ผิดปกติที่เห็นชัดเจน
อืม
แต่ว่าในสมองเนี่ยจากการที่ผมค้นคว้ามันเนี่ย
ครับ
มันเป็นอะมิลอยด์มะเร็งในสมองมันจะ มันไปไปสร้างเซลล์ผิดปกติจนกลายเป็นแป้งนะไม่ใช่ ไม่ใช่เซลล์แล้วนะ
อ๋
พวกพวกมะเร็งในสมองเนี่ยมันจะเป็นก้อนแบบแป้ง
เหมือนแป้งอะไร
ครับ
เออใช่มันเนี่ยตรงเนี้ยที่
อย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
มันเป็นก้อนที่มันสร้างขึ้นมาผิดปกติแบบ เขาเรียกอะมิลอยด์มันเหมือนแป้ง
ครับ
แล้วเราก็ต้องมียาโดยเฉพาะไปรักษามันตรงนี้
ค่ะ อื
คือสามตัว
ม
คือกินพร้อมกันสามอย่างเลย
ใช่แล้วก็ยามะเร็งเม็ดเลือดของผมนี่ก็ โดยมากจะจะแก้มะเร็งในลำไส้ใหญ่ดี หลอดเลือดดำในลำไส้ใหญ่เนี่ยมันจะโป่งพองง่ายจนมันแตก
ค่ะ
เป็นแผลแล้วก็ลามกลาย กลายเป็นมันเนื้อเนื้อลายขึ้นมา
อย่างคนที่เป็นมะเร็งเนี่ยส่วนมากแล้วเขาจะ
แล้ว
ไป สายอ่าฉีด
คีโม
คีโมใช่ไหมครับ
ค่ะใช้แสงอะไรเงี้ย
อย่าง ยาของอาจารย์เนี่ยสามารถทานพร้อมกับทาน การคีโมได้
ไม่ เราไม่เอา ที่เราไม่เอาไม่ใช่เรื่องอะไรหรอก
อ่า
เพราะว่าเคโมเนี่ยมันเป็น carcinogen
ครับ
อืม
carcinogen คือมันทำตัวก่อเกิดมะเร็งอันนี้ทุกคนแพทย์ทั่วโลกเขายอมรับกันแล้ว
อ่า
กันแล้วนะ
ครับ
เพราะนั้นก็คือไปรักษาร่วมกันมีอะไรขึ้นก็มาโทษเรา
อ๋ออ่าใช่ไหม
เออ
ก็คือถ้าสมมติว่าจะมารักษากับทางคุณหมอเนี่ย
ต้องต้องไม่รักษาทางนู้น
ต้องต้องหยุดเลยอ่ะหยุด
ต้องเลือก
เลือกคนละทางเลือกทางใดทางหนึ่ง
ต้องเลือก ต้องเลือกเอาอะถ้าเชื่อผมก็มารักษาผมถ้า
ต้องเลือกเอา
เออ
เชื่อทางนู้นก็ไปเลย
โอ้แต่มะเร็งอันตรายนะ
เออ
ก็ไม่รู้ละก็เอาแล้วคุณคิดดูถ้าผมไม่มั่นใจยาผมผมกล้าพูดอย่างนี้ไหมล่ะ
อ่ะ
ก็ถูกครับเรื่องมะเร็งนี่น่ากลัว
แล้วก็พูดถึงเรื่องของยาที่บอกว่ามะเร็งที่รักษาค่ะมันแต่ใน ไอ้ที่ยามะเร็งของอาจารย์นะมันมีส่วนผสมอะไรบ้างคะ
โอ้
แอบแง้มๆนิดนึงได้ไหมคะ
พวก พวก พวกนี้มันเป็นพวก
สมุนไพร
เอนไซม์
อ๋อเป็นเอนไซ
เป็นเอนไซม์ยา
ม์ ค่ะ
ผมที่แก้มะเร็งเนี่ยเป็นเอนไซม์
ครับ
ค่ะ
เอายกตัวอย่างให้เอาให้ความรู้ทางอากาศอย่างเงี้ยแหละ
อ่ะ ได้ค่ะ
ยกตัวอย่างอย่างปลาช่อนเนี่ย
ปลาช่อน
หางปลาช่อนสมัยก่อนนะ เขาหางปลาช่อนเนี่ยไปคั่วไฟไปปิ้งไฟให้ให้เกรียมแล้วก็มากวาดเป็นยาซางเด็ก
ครับ ครับ
เนี่ยก็คือเอนไซม์เอนไซม์คือโปรตีนชนิดหนึ่งอะ แต่
อ๋อ
อืม
ว่ามันในรูปแบบของ ของเอามาทำเป็นยา
อืม
อืมคนละแบบกัน
ก็เวลานี้บอกตรง ใน textbook ของฝรั่งหลายเล่มเขายืนยันเลยว่าการรักษามะเร็งต้องใช้เอนไซม์